ดูเรื่องการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายนะคะตชด327ปะทะกับขบวนการขนลำเลียงยาเสพติดยึดของกลางเป็นยาบ้าที่2ล้านกว่าเม็ดในขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่ตชดได้รับบาดเจ็บ1นายค่ะ พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ ถากูลปุญญสิริรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนแถลงข่าวการตรวจยึดยาบ้า2,100,000 เม็ดหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปะทะกับคาราวานค้ายาเสพติดทำให้10ตำรวจเอกณัชพลสุขไพศาลกุลผู้บังคับหมู่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่327ถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บ โดยเจ้าหน้าที่สืบทราบนะคะว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยใช้รถยนต์กระบะขับมาจากเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่จันโดยใช้เส้นทางบ้านสามสูงผ่านเส้นทางบ้านรองบ้านอาแบบ้านจะหยีจึงวางแผนจับกลุ่มจนกระทั่งพบรถยนต์คันดังกล่าววิ่งมาตามเส้นทางเจ้าหน้าที่เรียกขอให้ตรวจค้นหยุดตรวจค้นก่อนแต่คนขับกลับเร่งเครื่องหลบหนีแล้วก็พุ่งชนตำรวจนะคะพร้อมกับยิงอาวุธปืนไม่ทราบขนาดมายังเจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหนีปรากฏว่ากระสุนปืนไปถูก10ตำรวจเอกณัชพลเข้าที่แขนด้านขวา1นัดค่ะก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกุมนายจมิคนขับรถคันนี้ได้ในที่สุด สอบสวนนายจมิให้การนะคะว่าได้รับการว่าจ้างต่อมาจากนายยาบะซึ่งก็ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงทราบเพียงว่าเป็นชาวลาหู นายยาบะบอกว่าให้นายจมิลำเลียงยาเสพติดไปส่งที่บ้านอาดีตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ส่วนเจ้าหน้าที่ตชด.ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับให้ดูแลใกล้ชิดพร้อมกับเดินทางไปเยี่ยมและจะมอบเงินบำรุงขวัญซึ่งมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตชด.รายนี้นะคะขณะนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
ขณะที่หน่วย